พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รัก คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการ เรื่องเล่าเหนือโลก ผมอาจารย์ชาติราชครู รับหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์พลังจิต เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ ซึ่งมีอำนาจ อภิญญาปาฏิหาริย์ ปลุกเสกวัตถุมงคลก่อกำเนิดเกิดเป็นปาฏิหาริย์นานับประการ วันนี้ก็จะเล่าเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดโคสิตารามท่านสร้างท่านเสกเอาไว้ มีปาฏิหาริย์นานับประการ ช่วยเหลือศิษยานุศิษย์ได้ร้อยแปดพันเก้าเรื่อง เกินกล่าวเล่าความกันก่อนถ้าจะพูดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดโคสิตาราม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทนั้น ท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ มีพลังจิตสูง มีอำนาจศีลาจารวัตร มีอำนาจญาณบารมีสูง ในยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ย ไล่ลงมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย ขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ก็มีพระเกจิอาจารย์หลายรูปหลายองค์ครับ ที่เป็นที่เคารพนับถือแก่ศิษยานุศิษย์ พระเครื่องวัตถุมงคล ดัง ขลังดี มีราคาค่าเช่าบูชาสูง หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านหลายองค์ แต่ว่าถ้าจะพูดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรเนี่ย ผมก็ ว่าเป็นเรื่องแปลกอยู่สักหน่อยหนึ่ง เหตุที่บอกว่าเป็นเรื่องแปลกก็เพราะว่าหลวงพ่อกวยองค์เดียว หนึ่งองค์เนี่ยหลวงพ่อกวยท่านหนึ่งองค์เนี่ย ท่านรู้สรรพวิชา เก่งกล้าในทุกๆเรื่อง เก่งฉกาจในทุกๆด้าน คุณก็จะเห็นว่าวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์องค์อื่นๆนะ โดยส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตดู ก็จะเห็นว่าวัตถุมงคล หรือว่าอำนาจพุทธคุณที่ปรากฏ จะไปในทางเจริญก้าวหน้ารับราชการ จะไปในทางเมตตาค้าขาย หรือจะไปในทางบู๊อยู่ยงคงกระพัน ดังนั้นพระเกจิอาจารย์ในหลายๆรูปเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ลูกหา ถ้าบอกว่าเหนียว เหนียวต้ององค์นี้ ถ้าบอกว่าเมตตาต้ององค์นี้ ถ้าบอกว่าอ้าวทำมาค้าขายสิอ่าต้องอีกองค์หนึ่งต้ององค์นี้เท่านั้น แต่ว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยแปลก ท่านมีลูกศิษย์ในทุกๆด้าน ในทุกๆสาขาอาชีพ เหตุก็เพราะว่าพลังจิตอันอัศจรรย์ของท่านเนี่ยปลุกเสกวัตถุมงคล หรือว่าให้ศีลให้พรมีตำรับตำราวิชาลดน้ำมนต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โห จำแนก แตกไปได้เป็นร้อยแปดพันเก้าประการหมายความว่า ถ้าจะเอารับราชการ ใช้พระหลวงพ่อกวยสิอ่าองค์นี้เลยรับราชการใช่ไหมต้ององค์นี้ถ้าจะเอาเสริมดวงหนุนดวงดวงตกดวงแย่ต้องใช้พระหลวงพ่อกวยสิต้องรุ่นนี้องค์นี้ ถ้าจะเอาอยู่ยงคงกระพันอ้าวหลวงพ่อกวยสิพระหลวงพ่อกวยนี่ อยู่ยงคงกระพันแบบไหนยิงไม่ออก มี ยิงออกไม่โดนมี ยิงออกโดนไม่เข้ามีเออเอาสิคือนักเลงก็นับถือท่าน นะนักเลงพวก ศักอาจารย์ศักต่างๆพวกถืออาคมนับถือท่าน แล้วฝ่ายที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า นักธุรกิจตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกูไม่ตีรันฟันแทงกับใครกูไม่บู๊กับใครนี่แหละกูขยันทำมาหากินอย่างเดียวขอบารมีครูบาอาจารย์บารมีหลวงพ่อกวยช่วยให้ค้าขายดีร่ำรวยอ่ะก็นับถือท่าน พวกที่ชีวิตอ่ะอยู่เฉยๆรับราชการ รับราชการนี่ก็แบบว่า ขอให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนี่ต้องใช้องค์นี้ก็นับถือท่านหรือรับราชการต้องการความเจริญก้าวหน้าในอาชีพต้องการยศถาบรรดาสุขเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นต่างๆเลื่อนตำแหน่งต่างๆนี่ก็นับถือท่าน แม้แต่ผู้ที่เป็นอาจารย์อาจารย์ศักดิ์อาจารย์เวทมนต์คาถาอาจารย์อาคมต่างๆไหว้ครูแต่ละครั้งก็จะต้องเอ่ยกล่าวนามหลวงพ่อกวยชุตินทโร สมญานามครูแรง ผมก็เออมองว่าแปลกดีนะครับหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านมีลูกศิษย์ลูกหาหลายฝ่าย <laughs> บางทีไอ้ตำรวจที่จับอ่าตำรวจที่จับเนี่ยต้องการความเจริญก้าวหน้าด้านรับราชการใช่ไหมนะก็เป็นลูกศิษย์ไอ้คนที่ตำรวจจับมันก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยไปเจอกันอ้าวมึง <laughs> นี่เรื่องจริงเขามาเล่าให้ฟังเรื่องจริงเลยอ้าวนับถือหลวงพ่อกวยเหมือนกันเหรอหนุ่ม <laughs> ครับพี่ตำรวจถามนะเพราะเห็นในคอมันก็แขวนรูปหลวงพ่อกวยรูปใหม่ๆนับถือพ่อกวยเหมือนกันแล้วหนุ่มครับพี่ก็คุยคุยกันไปคุยกันมาแหมศิษย์อาจารย์เดียวกัน <laughs> จะไม่จับก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นหน้าที่แหม <laughs> ตำรวจบอกแหมเองนับถือหลวงพ่อกวยนี่เองไม่น่าไปทำไปลักทรัพย์เลยว่าอย่างนั้นเออโดนจับข้อหาลักทรัพย์ในเวลาวิกาลเออลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแหมมึงนับถือว่ากวยไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยนะ ไอ้นั่นบอกว่าอ่ะผมนับถือหลวงพ่อเนี่ยผมก็ขอความเมตตาว่าคาถาแล้วก็นึกถึงหลวงพ่อไปแหมพี่เอ้ยหมาหมามันไม่เห่าเลยผมเลยลักทรัพย์ได้สะดวกเลยแพ้อะไรมาแพ้กล้องวงจรปิด แพ้กล้องวงจรปิดในสมัยพ่อกวยท่านมีชีวิตอยู่ยังไม่มีกล้องวงจรปิดนี่นะไม่มีคาถาปิดบังอำพรางอ้าวคนคนทำไม่ดีก็ต้องรับโทษแล้วครับนี่วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยให้คุณได้รับทราบรับฟังกัน เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยที่จริงต้นเขาต้นมูลก็เป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์สมจิตเทียมจันทร์หรือว่าอาจารย์เท่าสุพรรณเนี่ยซึ่งเป็นลูกศิษย์ยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยและก็เป็นคนแรกที่นำเรื่องราวประวัติวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยออกเผยแพร่ในสื่อต่างๆได้เขียนรวบรวมไว้ผมอ่านดูแล้วในหนังสือพระเครื่องก็เห็นว่ามีคุณมีประโยชน์ดี ก็จะนำมาเล่าให้ท่านฟังในสำนวนของผมความดีความงามทั้งหลายอันพึงมีพึงเกิดพึงจะได้จากการเล่าของผมเนี่ยก็ขอน้อมถวายเป็นอาจาริยบูชาถวายบูชาพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใต้รอยบาทของท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ก็ถือได้ว่าเคารพนับถือท่าน ได้ยอกรพนมยกมือขึ้นกราบไหว้ท่านเป็นครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่ง ได้ใช้วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกท่านสร้างเอาไว้ก็ทำให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะ เรื่องราวเรื่องแรกนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พุทธคุณทางด้าน คงอ่าถ้าพูดถึงคงนี่ก็คือคงกระพัน คงเนื้อคงหนังคงกระทั่งกระดูกนี่แต่ของหลวงพ่อกวยชุตินทโรนั้นคงกระทั่งเส้นผม ครับเรื่องนี้ก็ต้องขออนุญาตรวบรัดตัดความซะหน่อยว่ามีลูกศิษย์หลวงพ่อกวยท่านหนึ่งนะท่านชื่อว่าอาจารย์ชรัตน์สุขเอี่ยม อาจารย์ชรัตน์นี่ท่านเป็นครูสอนที่โรงเรียนประถมวัดสามเอก ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละครับ อาจารย์ชรัตน์นี่นอกจากเป็นครูแล้วท่านก็เป็นโค้ชกีฬาที่เก่งคนหนึ่งด้วย วันหนึ่งท่านก็ได้นำเหรียญทองแดงโล่อ่าเหรียญทองแดงโล่เป็นเหรียญรุ่นสามถ้าจะเทียบรุ่นเป็นเหรียญรุ่นสามของหลวงพ่อกวยนะครับออกเนื่องในงานฝังลูกนิมิต ปีสองห้าสองหนึ่งนะเป็นต้นไป เหรียญทองแดงโล่เนี่ยเป็นรูปด้านหน้าเป็นรูปอาร์มคล้ายๆรูปโล่ฝรั่งหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ด้านหลังก็จะเป็นยันเขาเรียกว่ายันพักการเป็นยันสี่เหลี่ยมนะครับเหรียญทองแดงโล่เนี่ยขลังมากนะเออเมื่อก่อนนี้ราคาเช่าบูชาตอนออกจากวัดก็สิบบาท ตอนสมัยผมเช่าใหม่ๆเนี่ยก็สองร้อย สามร้อยตอนนั้นนะแล้วก็ขึ้นมาหกร้อย แล้วก็ปัจจุบันโอ้โห หลายหมื่น เหรียญที่สวยนี่เขาบอกเป็นแสนก็มีอ้าวว่ากันต่ออาจารย์ชรัตท่านนำเหรียญทองแดงโล่เนี่ยนะมาคล้องคอให้ลูกชายวัย สิบสอง สิบสาม ปีณขณะนั้นนะครับ ลูกชายท่านนี่ก็ชอบพระเหมือนพ่อเลยเออดีเหมือนกัน วันหนึ่งช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนมีการบวชเณรกันนะลูกชายอาจารย์ชรัตก็อยากจะบวชเณรด้วยสิ อาจารย์ชรัตก็เออเห็นดีเห็นงามด้วยอ้าวบวชก็บวชลูกก็ไปซื้อจัดแจงไปซื้อใบมีดโกนมามาใส่มีดโกนนะ จะโกนผมให้ลูกนะ ใบมีดโกนที่ใส่ไอ้มีดโกนโกนผมเนี่ย แหมคุณเอ้ยคมคมยังก็มีดผ่าตัดเลยทีเดียวปรากฏว่า เมื่อนำใบมีดโกนมาโกนผมให้ลูกชาย โกนไม่เข้าครับขูดใบมีดโกนลงไปบนไปบนเส้นผมเนี่ยผมขาดออกมาเพียง สองสาม เส้นเท่านั้นนี่ คงเนื้อคงหนังคงกระทั่งกระดูกหลวงพ่อกวยนี่ผูกให้คงกระทั่งปลายเส้นผม ขูดไป คุณพ่อชลัดคุณครูชลัดนี่ขูดไป ผมขาดสองสามเส้นทำอย่างไรก็โกนไม่ได้เออนี่ปาฏิหาริย์ชัดๆเลย ผลปรากฏว่าท่านอาจารย์ชลัดท่านพิจารณาแล้วอ๋อ ลูกชายเราแขวนเหรียญโล่หลวงพ่อกวย ก็เลยเอาให้ลูกถอดเหรียญออกก่อนอ่าถอดเหรียญออกก่อนลูกเดี๋ยวพ่อจะโกนผม ปรากฏว่าเมื่ออาราธนาเหรียญหลวงพ่อออกจากคอ ก็โกนผมเข้าเป็นปกติ นี่นับว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์มากเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับถ้าจะพิจารณาดูให้ดีเนี่ยโอ้โห คงสุดสุดยอดเลยบางคนสักคุณผู้ฟังเคยเห็นไหมสักยันต์นะกินว่านกินยาคนกินว่านนี่หนังเหนียวแต่ว่าจะเหนียวเพียงชั่วอึดใจว่านบางชนิดเหนียวเพียงชั่วถ่ายเบาออก ว่านบางชนิดเหนียวสามวันบางชนิดผูกกับคาถาเหนียวสามวันเจ็ดวันมีนี่คนกินว่านนะคนมีพระคาถากินว่านด้วยเล่นคาถาด้วยคนสักยันต์เหนียวแต่เหนียวอย่างไรก็แล้วแต่แม่เขาบอกว่าคนโบราณครูบาอาจารย์โบราณท่านบอกไว้ว่าเหนียวนะ อ่า เฉพาะแค่ปลายมือปลายมือลงไปนิ้วมือลงไปนิ้วเท้าลงไปไม่เหนียวนี่แต่ของหลวงพ่อกวยเหนียวยันเส้นผมก็เลยมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ผมเล่าเสริมให้ท่านฟังว่าบางเรื่องเนี่ยมีคน โดนปาดคอใช้ใบมีดโกนเนี่ยแหละครับปาดลูกกระเดือกชึกไปโอ้โหโดนฆาตกรรมนะว่าง่ายๆชิงทรัพย์ฆาตกรรมใบมีดโกนปาด หรือจะทะเลาะวิวาทก็ผมก็ลืมไปแล้วนะแต่หลักใหญ่ใจความใช้ใบมีดโกน คมกริบเนี่ยปาดคอชึกสองเที่ยวปรากฏว่า เป็นรอยเท่า เลือดออกเท่ายางบอนแมงวันแทบจะไม่ได้กินเลือดหนึ่งอิ่มอะเลือดออกแค่ยางบอนเท่านั้นปาดคอไม่เข้านี่แขวนพระเครื่องของหลวงพ่อกวยชุตินทโรเหมือนกันเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อกวยแล้วก็เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องวัตถุมงคลของท่านยังมีให้ท่านได้รับฟังอีกหูเยอะแยะมากมายเลยครับผมจะค่อยๆทยอยนำมาเล่าให้ได้รับรู้รับทราบกันอ่ะล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องจริงมีตัวตนบุคคลยืนยันได้จริงแต่บางเรื่องบางราวนี่ก็อาจจะสงวนชื่อหรือว่าปิดบังรายชื่อเปลี่ยนรายชื่อสักหน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนกับท่านเจ้าของประสบการณ์ท่านฟังแล้วโอ้โหอยากจะได้วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยที่ผมไม่มีให้เช่าบูชาแน่นอนมีก็แต่สมเด็จหลังศิวลีอ่าอันนั้นก็ผมเห็นว่าเป็นพระดีราคาถูกก็เลย ช้อนเก็บงำเอาไว้นะแต่ถ้าท่านอยากได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยก็ ที่วัดไปที่วัดเลยของใหม่ๆใช้ได้เหมือนกันเช่ามาจะร้อยจะสองร้อยจะสามร้อยของใหม่ๆนี่แหละครับหลวงพ่อกวยไม่ได้ปลุกเสกหรอกแต่ว่ามีรูปมีชื่อมีนามหลวงพ่อกวยคุณเดินขึ้นไปบนมณฑปสักหน่อยหนึ่งกราบหลวงพ่อให้หลวงพ่อปลุกเสกซ้ำเอาวางไว้ที่มือหลวงพ่อที่รูปหล่อนะนั่นรูปหล่อทันหลวงพ่อเลยนะให้หลวงพ่อช่วยปลุกเสกซ้ำมีทุกข์มีร้อนอะไรก็บอกกล่าวท่านนะท่านช่วยขจัดปัดเป่าได้จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่สุดอ้าวเล่ามาถึงตรงนี้ก็หมดเวลาแล้วขอสมมติยุติจบลงเพียงเท่านี้ครับในตอนหน้าก็จะมีเรื่องราวของปาฏิหาริย์วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยแล้วก็ของพระเกจิอาจารย์รูปอื่นๆมาเล่าให้ท่านได้รับฟังกันต่อไปอีกอ้าวก่อนจากขออนุญาตประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติสวัสดีครับ